สวัสดีครับอ่า จากคลิปที่แล้วที่เคยทำไว้เกี่ยวกับอ่า Windows มีปัญหาทำให้ใช้งานโปรแกรมต่างๆไม่ได้อ่าพอดีมีลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ประสบปัญหาคือเขาใช้โปรเอ่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของ Acer นะครับ แล้วใช้โปรแกรม อ่าเกี่ยวกับการ ระบบเสียงของเราเนี่ย ว่าปล่อย pink noise ปล่อยโทนเสียงอะไรต่างๆ แล้วไม่ได้ เครื่องไม่ทำงาน แต่ใช้กับเครื่องอื่นใช้ได้หมดนะครับ ก็ เราหาสาเหตุกัน ไม่เจอตอนแรก แต่ตอนหลังนี้เขาหาสาเหตุเจอละ แล้วก็เลยส่งเรื่องมาให้ สำหรับท่านที่ใช้ Acer อยู่อาจจะมีปัญหาแบบนี้นะ มาดูนะครับ นี่ครับ มันเกี่ยวกับระบบ เอ ไอ ครับที่เขาแจ้งมา อ่าผมเห็นว่ามีประโยชน์ก็เลยมาทำคลิปไว้ให้เผื่อใครจะเจอปัญหาแบบนี้สำหรับคนที่ใช้ Acer แน่ๆ เจอแน่ๆ อ่า ยี่ห้ออื่นผมไม่แน่ใจนะ ยี่ห้ออื่นยังไม่เคยเจอ เนี่ยครับเขาให้มาปิดระบบ เอ ไอ ครับ มันจะเป็นการประมวลผลนะครับ ที่เขาแนะนำมานะครับบอกว่า ประมาณว่ามันจะตัดเสียงที่คิดว่าเป็นเสียงรบกวน เอ ไอ มันประมวลผลว่าเสียงไหนเป็นเสียงรบกวน มันตัดออกให้หมด เพื่อที่จะให้ได้ยินเสียงหลักชัดเจนนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเราปล่อยโทนเสียง เวลาเราจะทดสอบเสียงหรือทำ level matching อะไรพวกนี้ต่างๆ มันจะตัดเสียงที่คิดว่าเป็นเสียงรบกวนออก ทำให้เสียงพวกพวกนั้นใช้งานไม่ได้ ปล่อยออกก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย วัดเสียงก็ไม่แน่ใจว่าวัดได้ป่ะคือมันจะรวนเละเทะหมดนะครับ เขาให้มาปิดตรงนี้นะครับ ก็จะใช้งานได้ปกติเหมือนคอมพิวเตอร์ยี่ห้ออื่นๆ อ่าอันนี้อาจจะเป็นความชาญฉลาดเกินไปสำหรับ เอ ไอ นะครับ เพราะเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร อ่าเขารู้แต่ว่าที่เขาโปรแกรมมาว่าอะไรที่ไม่ได้ตามที่เขาโปรแกรมมาถือเป็นสิ่งที่รบกวนทั้งหมด โอเค เป็นแนวทางให้นะครับเผื่อ เผื่อใครเจอปัญหาแบบนี้อยู่ว่า ใช้ Acer แล้วใช้งานเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงไม่ได้นะครับ อ่าก็ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับที่แนะนำเข้ามา อ่าอาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ บางท่านที่ใช้ยี่ห้อนี้อยู่ หรืออีกหน่อยยี่ห้ออื่นๆ อาจจะเป็น เอ ไอ แบบนี้เหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เป็นแนวทางไว้ให้นะครับเผื่อเจอปัญหาเช่นนี้ โอเคนะครับเผื่อมีประโยชน์ครับผม ขอบคุณครับ